หมูตุ๋นซีอิ๊วจากหม้ออัดแรงดันไมโครเวฟครับนี่ครับ นี่คือนวัตกรรมใหม่จากเครื่องครัว Meyer ครับที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือหม้ออัดแรงดันไมโครเวฟอันนี้ฟังไม่ผิดนะเฮ้ยไมโครเวฟเนี่ยมันสามารถใช้หม้ออัดแรงดันด้วยเหรอได้ยินตอนแรกไม่เชื่อใครอยากรู้บ้างเดี๋ยวเราไปแกะกล่องพร้อมกันดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับนี่เลยกล่องเป็นอย่างนี้นะครับสีก็จะต้องเป็นสีแดงแบบนี้นะที่จริงเขามีหลายสีนะครับนี่ Meyer นะฮะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูเลยนะฮะ อันที่เห็นอันแรกก็เลยก็คือนี่นะครับ คู่มือการใช้งานและสูตรอาหารสำหรับหม้ออัดแรงดันไมโครเวฟนะครับ Meyer นี้เดี๋ยวเราเราไปศึกษากันเองนะโอเค ในกล่องก็จะมีโอ้โห สีแดงสดใสนะครับ น้ำหนักประมาณสัก หนึ่งกิโลกว่าๆนี่แหละนะครับนี่น้ำหนักประมาณนั้นนะโอ้พลาสติกแข็งแรงหม้ออัดแรงดันไมโครเวฟอันเนี้ยของ Meyer อันเนี้ยนะครับผลิตจากโพลีโพรพิลีนนะนะครับแล้วก็ บี พี เอ free ก็คือไม่มีสารก่อมะเร็งแข็งแรงมากหนามากเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในนะ นี่เวลาเปิดก็เนี่ยหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับอ๋ออันนี้มีซีล แถมให้ด้วยหนึ่งอันนะอยู่ตรงนี้อันนี้เอาไว้สำรองนะครับข้างในนี่ก็จะมีกรองมีซีลยางนะครับอันนี้ถอดไปล้างได้นะ นี่นะครับมีสลักนิรภัยนะครับต้องดูให้แน่ใจว่ามันครบหมดทุกอันนะถึงเอาไปใช้ หนามากหนามากนะครับนี่ระบบความปลอดภัยของเขานี่ นี่นะครับ อันนี้ระบายความร้อน นี่นะครับหนานะ หนามากหนาที่สุดโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปล้างแล้วก็เราจะเอาไปทำอาหารกัน ตอนนี้ครบสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราเอามาดูกันนะครับ ตอนเอาออกมาควรหาถุงมือหรือว่าหาอะไรจับนะครับเพราะว่ามันจะร้อนนะ มาแล้วครับควรรอให้ปุ่มนิรภัยลงไปก่อนนะครับถึงจะเปิดฝาได้นะ โอ้โห นี่คือหมูตุ๋นซีอิ๊วจากหม้ออัดแรงดันไมโครเวฟนะครับนี่ครับ โอ้ เดี๋ยวจะเอาไปใส่จานให้ดู โรยต้นหอมนิดนึงนะครับนี่นี่ครับเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ อืม ฉ่ำมากนะครับ อันนี้คือใช้เวลาไม่นานเนาะหม้ออัดแรงดันเนี่ยจะช่วยทำให้ อาหารเนี่ยสุกไวเร็วขึ้นถึงสามเท่าอ่ะนะครับหรือว่าประหยัดพลังงานไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้เนี่ย อร่อยอย่างนี้เลยนะครับนี่ทำง่ายๆด้วยหม้ออัดแรงดันนี่นะครับหม้ออัดแรงดัน Meyer นะฮะสามารถใช้กับไมโครเวฟได้นะครับถ้าใครสนใจก็ลองดูในตะกร้าหรือว่าในลิงก์ก็ได้นะครับนี่นะครับ